มา เชี่ยไป
ไม่มีความกลัว
เฮ้ย
นี่อะไรข้างหน้า ครับ
<laughs> ตัวไหนวะเนี่ย เออไป
ทำไมยังเป็นหน้าเนี่ย
<laughs> ใจเย็นดิ Wake up
อ๋อ ยัง teleporting อยู่เลย
เฮ้อ อ้าวเชี่ย
โคตรแบบโอ้โฮอะไรขนาดนั้น ยังไม่เข้าเหรอ
อ้าว
อะไร
กูหลุด มา Wake up โอ้
มีมีมีกระป๋องถั่วเนี่ย
เดี๋ยวเล่น Anomaly ทุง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 
อะไร อยู่ดี <chuckles>
เออ ถ้าอย่ายิงปืนถ้าไม่จำเป็น
<chuckles> เราไม่เชื่อได้นี้เมื่อเมื่อกี้คืออะไรอะ ที่กด E ค้างแล้วกำแพงบ้านก็หลุดออกมา
อะไรนะ ฮะ
<chuckles>
เฮ้ยเฮีย
กด E <chuckles> กด E ค้างแล้วกำแพงบ้านก็หลุดอะ
<laughs>
ถ้าเจอพวก Scrap ก็เก็บมานะมันเอาไปซื้อปืนได้
โอ้โหเฮียปืนตั้งอยู่ตรงนี้กูซื้อไม่ได้
มึงมึงไม่ใช่ manager อะ
เขาบอกว่า harvest a berry ก็คือให้ไปเก็บเบอร์รี่มา เสียงอะไรอ่ะ มันคงไม่น่ากลัวเท่า <laughs> Content warning
ตัด ตัดไม้แล้วไม้มันก็ระเบิดเออเป็นทุกทิศทุกทางเลยเก็บไม่ได้อะ อืม
มึงยิงอะไรอ่ะ
ไอ้หลอดข้างล่าง ยิงกวางไอ้หลอดข้างล่าง Hun- Hunger คืออะไรอะ
<laughs> กูจะรู้ไหม
<chuckles>
เฮ้ยเบอร์รี่อ่ะไม่มีเบอร์รี่เลย
เออถ้าอยู่ๆมันมืดนี่เราสลบข้างนอกกันนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
มันจะตัดไปตอนกลางคืนอะ เหมือนโหลดอะ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องรีบสร้างไปไปบิวได้ละเหลือหนึ่งนาที
บิวยังไงอ่ะ
จะมีโต๊ะคราฟอยู่ในบ้านอะ
โอ้ยนี่ไงเบอร์รี่วัตถุ
เออมันต้นกลมๆอะเบอร์รี่อะเดี๋ยวขอไม้สักก้อนดิ
เรียบร้อยเค quest เสร็จละ
หนึ่งนาทีครึ่งเดี๋ยวขอไม้สักต้นก่อน
เนี่ยกูได้มาเยอะเลย
มีเก้าก้อนเองอะไม้อะ
มีสาม
<chuckles>
drop ไงวะ
เยอะขนาดเออ น่าจะ drop ไม่ได้มั้ง เฮ้ยอย่าไหลดิไม้โอ้
บิวต้องทำอะไรอ่ะ ทำแคมป์ไฟไหม
กด Tab กด Tab อะไรพวกนี้ได้ ไม่รู้อะ คือทำอะไรก็ได้ให้มันอยู่รอดสิบแปดวันไอ้เจ็ดวันอะ
โอเค
มันคืออะไรอะ เฮ้ย เนี่ย
อันนี้
เฮ้ย ๆ จะหมดเวลาแล้ว รีบสร้างอะไรสักอย่างสิ <chuckles>
สร้างอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมืดแล้วสร้างอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้ครับ
กูมีไม้เจ็ดเม็ดเอง <laughs> เจ็ดเม็ด กูมีไม้เจ็ดท่อนเอง
<chuckles> กด อี อ๋อ โอเค เริ่มเป็นแล้ว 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 เราไปอยู่ข้างบนดีกว่า
เอออ้าว
รีบ เดี๋ยวมันตื่น เดี๋ยวมันตื่น กลัว กลัวกลัว
โอ้
กลัว
โอ้หิวเหลือเกิน อะไรอ่ะทำไม
ไม่ cutscene นานจัง ปิดกำแพงบ้านเลย
มองไม่เห็นห่าเลยเลย
มืดมาก
Leather มันคือหนังไอ้เหี้ยเพิ่งนึกออกมันคือห่าอะไร น่าจะต้องยิงกวางอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย สัตว์เอ้ย
ไม่ให้ตัวอะไรเข้าทั้งนั้น
เอากินเบอร์รี่ไหม
มีสอง มีนี่อยู่
ถ้า
ถั่ว
ถ้ากูกินเบอร์รี่นี่ มันจะภาพกลับซ้ายกลับขวาไหม
เสียงอะไรอะอ้าว
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
<laughs> อยากเล่นเกมน่ากลัวเหรอ? เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรอะ
เฮ้ย
ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ
กินก่อน เชี่ยเอ้ย
<chuckles>
กระสุนมันไม่จำกัดเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ ใช่ ๆ ๆ ไม่งั้นก็หมดไปแล้วสิ มันไม่มีอะไรขึ้นเลยอะ
เออเนาะเออกูก็ว่าทำไมแม่งยิงเล่น
อื้อฮือ อะไร
เฮ้ยโด
ๆ ๆ
โดเฮ้ยเชี่ย
ไปเฮ้ยๆๆ
อืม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 
เฮ้ย ๆ
เฮ้ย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 
ตายยัง ตายยัง? <laughs> โอเค ซ่อม ซ่อม <chuckles>
เฮ้ยกูว่ากูว่ามันยังเหลืออีก
มันต้อง มันต้องอย่าถือของตอนไอ้นั่นน่ะ
นี่ไง
นั่นแหละ แล้วก็เข้ามาข้างหลังอะ <chuckles>
เฮ้ยเชี่ยเอ้ย
รู้เหรอ นี่ไง อือฮือ อือ อยู่ข้างนอก เฮ้ย มุมนี้ยิงได้ มุมนี้ยิงได้ โดน โดน ร่วงไปสิ ร่วงไปสิ
อ่ามุมมุมเซียนเหรอ
มุมเซียน สี่สิบ วิ สี่สิบ วิ <chuckles>
มุมเซียนเหรอ มาดิได้ได้ทั้งวันนะหมดแล้วเหรอ
สามสิบวิ
แค่เนี้ย โอ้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 
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอะ I can see you อะแค่ไหนกันเชียวอะ
อย่านะ อย่านะ ก๊อกไม่มีกระสุน กระสุนไม่จำกัดนะ เตือนก่อนนะ
เออ เออ
<chuckles>
เราต้องยิงกวางอะกูว่า
อ๋อ อ๋อ ไอ้พวกนี้เก็บได้ พวกแปลงปลูกผักเนี่ย
เดี๋ยวกูลูดกวางก่อน
เออ ไปรูดมาให้หมดเลยดิ
อืม
Rare Meat
เชี่ย hunger กูหมดหลอดแล้วอะ
เรามีเวลา สี่ นาที กินดิ
อืม ยิงปุ๊บแม่งเน่าโอ้ยเชี่ย
หือ
เฮ้ยกูเจ็บ
ไป
เกือบตายเลย
ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน มาแล้ว
กูกูเจ็บมากอะเหมือนกูโดนยิงเลย ยังจะห่วงสัก
วันนี้ ใช่ครับ วันนี้วันพุธแล้ว
เออ ไอโดชุบทีชุบได้ปะ
เฮ้ ๆ กดได้ กดได้ กด เอฟ ได้ Revive Friend ยี่สิบห้า
เออ เออ ยี่สิบห้าอะไร
Robux ไปกินอะไรแปลก ๆ เปล่า เนื้อกวางดิบเหรอ
ลาก่อนเลย
ดี ๆ อย่าทิ้งไว้คนเดียวดิ
<laughs> มันจบแล้ว
กี้ไปกินอะไรอะ ทำไมเลือดลดอะ
ไม่รู้เออมา
ไม่มี ไม่มี โอ้ เริ่มใหม่เลย มันก็ชุบได้ดิ
ชุบดิ
อ๋อ ใช้ Bandage Bandage craft ไงอะ แป๊บหนึ่งมันต้องใช้
ลาก่อนไว้
Bandage <chuckles>
รีไวท์สี่สิบห้าบัก
เออ
มาขี้เกียจเริ่มใหม่เฮีย
ไม่ ๆ ๆ ๆ มันต้องใช้ Bandage หา Bandage ก่อน
มากูกูรีไวท์ละ
อา โอเค
อืม
เหลือ สอง นาที Bandage craft ไงวะ แล้วเมื่อกี้ตายได้ไงอะ
น่าจะหิวตาย
น่ากลัว ๆ
กูไม่ยอมหรอกไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ไอ้ ไอ้เตา ไอ้อะไรวะ แคมป์ไฟเท่าไรนะ สิบ เปล่า?
สิบสิบสิบ <laughs>
หิวข้าว
นี่กูเสียสี่สิบห้าบักอ่ะเนี่ย เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
ลองเข้าไปดิ เดี๋ยวก็รู้ ตัดไม้ก่อน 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 จะ สิบ อันแล้ว
โดนเครื่องบินตก
ตรงไหนวะ
ดูก่อนมีอะไรไหม
อาจจะมีซัปพลาย ห้าสิบ วินะ
เชี่ยจริงเหรอไปแล้ว
เออ กด สอง ดูอะ
It's getting dark.
นี่ สร้างแคมป์ไฟบนหัว อ้าว
เอออ่า
เออ มันย่างได้ไหมเนี่ยเนื้อ
ย่างแล้วเอาไปย่างกับ <laughs> เตาผิงอะเมื่อกี้กูอะ ฉันหิว
ทำไมชอบไม่มีหัว
ฉันควรกินพวกเขาเอ้ยมันพูดว่าฉันควรกินพวกเขาหลายรอบแล้วกินใครอะกินมึงเหรอ
<chuckles> เออว่ะหิวจริงด้วยแป๊บนึงกินก่อน
มามามาเอาดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยนี่ไง ล้าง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 
ปุ่มวะ
โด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 
ไปขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยไปเชี่ยบ้านบ้านแตกแล้ว
มา
ขึ้นไงอะขึ้นไงอะ
<chuckles>
ไอ้เชี่ย
ขึ้น <chuckles> เออนั่นแหละ
โอเคโอเค เฮ้ย
อุ้ย
แค่ไหนกันเชียว
ไหนกันเชียววะ เห็นเก่งเลย
เออกูได้ทั้ง
เฮ้ยหิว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  หิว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 
ดรอปไง
กดกดแท็บกดแท็บ
แล้วก็
drop here ลากไป drop here ไม่ได้เหรอได้เนี่ย
อ๋อลากไป drop here ป้าโท เฮ้ย
อ๋อเมื่อกี้เต็มละ
อืมตาย
วะ มาดิจะสู้กับคนที่มีกระสุนไม่จำกัดเหรอพลาดได้น้อง
อืม อ้าวไอ้เฮียตายแล้วเสือกหายใจ โอ้ง่ายจังวะเกมเงี้ย เฮ้ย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 
ไม่เจาะเองเจาะเองเดี๋ยวก็ขึ้นได้ดิ
เฮ้ย
ปึ๊บปึ๊บ
มาดิมาดิมาดิ
นี่มาดิอยู่ไหนวะ โอ้สามสิบวิโอ
มาแล้วมาแล้ว ตายหนึ่ง ตายสอง
ตายสอง ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เออ <laughs> เราแค่สร้างไปสูงสูง
เออ <chuckles> อาจจะเหมือน Fortnite ไง แล้วก็ระเบิดลงมา
เอออ้าวเชี่ยตกใจสัตว์ เออแล้วก็ระเบิดลงมา